ของในตัวยิ่งมีเยอะพอสมควรอยู่นะโอเคโอเคเราไม่อยากตายนะครับเพราะว่าตายครั้งเดียวก็ถือว่า เจ็บใจเกินพอแล้ว <laughs> โอ้โหภารกิจซื้อฟางเราก็ยังไม่สำเร็จนะ <laughs> ลืมอีกแล้วอ่ะขอโทษด้วยนะน้องไก่นะครับเย่นอนเย่วิ อันนี้ ฝั่งซ้ายนะครับเป็นไฟนะครับผมคือ damage นะครับผมก็ 10% นะครับเพิ่ม damage 10% แล้วก็เพิ่มเลือดอีก 15% ทางขวาเนี่ยจะเป็น scout นะครับเป็นเพิ่มอัตราการติดคีนะครับผมเห็นเพื่อนบอกมานะครับ 50% นะก็เอาอันนี้ดีกว่าติดคีดีกว่าจึบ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 เย็ดเคขายได้ 3,000 โอ้ โคตรเยอะเลย เย่มาแล้วนี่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 เอาของมาหลอมก่อน ปึ๊บหลอมได้ด้วยนี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เห็นเขาบอกกันว่าให้เอาอันนี้ใส่ไปก่อน ปึ๊บเนี่ยใส่ไปแล้วไม่เห็นได้เลย นี่ ใช่อันนี้หรือเปล่าอ่ะใช่ไหมหรือว่าต้องเปิดไฟ เนี่ยทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ กำ แล้วอ่ะนี่ไงหลอมได้ละอ๋อ เราไม่ต้องเอาอันนี้ใส่นะครับเราใส่นี้ไปเลยนะครับ5ชิ้น เย่เราจะได้บล็อกทองแดงแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็จะได้คราฟไซโลสักที งงมาตั้งนานนะครับผมว่ามันหลอมยังไงนะครับผมโง่มาตั้งนานนั่นเองนะครับเอาของขายก่อนจึ๊บ ดอกไม้ขายทิ้งไป ไอของแร่พวกนี้เก็บไปก่อนเนาะจึ๊บเดี๋ยวค่อยขายทีเดียว จึ๊บไอคัมภีร์เนี่ยขายทิ้งไปเถอะ ไปต่อไปต่อไปลงเหมืองต่อนะครับอีกนิดเดียวเองเมื่อวานนะครับจะ60ละ รู้สึกเสียดายอย่างมากนะครับ เฮ้ยเซ็ง <laughs> เซ็งอ่ะอีกโหชั้นเดียวเองแม่งติดอยู่แค่ว่ามันต้องไปนอนนะฮะถ้าไม่นอนเราก็ตายนั่นเอง <laughs> ก็เลือกเอานะไม่นอนกับตายนะฮะแต่กลับมานอนจะดีกว่านะ เปิดยังผมเปิด9 โมง 120 นาทีนะครับคลิปเริ่มกระตุกละนะฮะแสดงว่าไฟล์ได้ดีใกล้จะเต็มนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวก็ขอซื้ออะไรทำวันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจบคลิปนะฮะเดี๋ยวค่อยตัดแล้วกันนะ ปึ๊บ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 9 โมง9 โมง9 โมง สวัสดี9 โมงสักทีสิ <laughs> จะไปก้าวอีกว่า โอเคเรียบร้อย สวัสดีมาลีนะฮะมาลีหรือชื่ออะไรวะลืมแล้ว <laughs> นี่ซื้อไปเยอะเลย เอาไปตุนรวยนะครับบ้านรวยนะครับเอาไปตุนมีปัญหาอะไรไหมแม่เดี๋ยวซื้อไก่ไปเพิ่มไหม ไม่เอาดีกว่าไก่800เฮ้ยไก่800เองซื้อไปเพิ่มดีกว่า ปึ๊บโอเคใส่ฟาร์ม สุ่มชื่อ ไม่เอาไม่เอาเอาเป็นชื่อนี้ดีกว่านะ ชื่อ น้องไก่ชื่อว่านิว <laughs> เอาชื่อตัวเองไปเลยนะฮะซื้ออีกตัวหนึ่งให้มันครบคู่ไปปุ๊บเมื่อเราซื้อเนี่ยมันจะเป็นลูกเจี๊ยบนะแล้วต้องรอโตอีกทีหนึ่ง นะครับก็ไก่ นะครับเป็นด็อกแล้วกัน <laughs> เลี้ยงไก่ที่ชื่อว่าด็อกนั่นเองนะฮะอันนี้ประตูเข้าไม่ได้นะหัวใจยังไม่พอ จาก 4,000G นะฮะเหลือ 1,000G อย่าง รวดเร็วนะครับไปกับของที่แบบ ไร้ค่าและสิ้นเปลืองมาก <laughs> แทนที่จะเก็บของไว้ไปทำขวานเนาะกูเองก็ โง่จริงๆเลยเรา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวัสดีลูกเจี๊ยบนี่เอาหัวใจไปซะนี่อันนี้ก็แรงจะงอนเรานะเนี่ย <laughs> โอเคมันงอนเราอยู่นะฮะเราไม่ได้ให้ฟางข้าวมันนั่นเองนี่เราเอาฟางมาให้แล้วนะ เอ้าสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยเหรอ อ๋อโอเคน่าจะดีนะเนี่ย ชึบอ๋อมีอายุได้1 ปีโอเคปล่อยมันไปเข้าไปดูเห็ดหน่อยโตหรือยังต้องการเห็ด โตแล้วอ้าวไม่มีเห็ดม่วงว่ะ กำไปซ่อมหอนาฬิกาก่อนแต่ตอนนี้ของในตัวเต็ม <laughs> ทำไงดีนี่ของในตัวเต็มเลยนะฮะขุดแล้วได้อะไรเนี่ยอ้าว โอ้โหสโนว์แยมด้วย กำแล้วไง ต้องเอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ย คิดหนักคิดหนักคิดหนักคันเบ็ดทิ้งไป <laughs> ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าที่บ้านมีคันเบ็ดอยู่ 3-4 อันเยอะชิบหาย ก็ตอนนี้ก็เล่นเรื่อยๆเริ่มเซียนแล้วเริ่มพอจะจำอะไรได้หลายอย่างแล้วนะฮะตอนนี้ผมนะฮะเริ่มเซียนนะฮะเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรผมบอกแน่นอนนะครับก็อย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะฮะกดแม่งไปเลยนะฮะไลค์แชร์กดไปเถอะนะครับ ถ้ามันเสียตังค์เขาไปบอกกันอีกทีนึงนะเพียงแค่เสียค่าไฟอันนั้นเนี่ย <laughs> โอเคเห็ดใส่อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ปึ๊บใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อีกอ่ะแล้วอันไหนวะ ไม่ใช่อันนี้ อ้าวกดผิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็ดนี่ไง โอเคใส่ไปโอเคแล้วก็เห็ดอันนี้ ซึบ แครอท1อันนี่ต่อไปก็หาแค่เห็ดม่วงนะครับแล้วก็อาจจะไปซื้อน้ำยามาเลยก็ได้นะก็น่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับหรือว่าต้องทำเอาเองวะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับผมก็มาต่อกันในช่วงซัมเมอร์กันเลยดีกว่าตอนนี้ก็อยู่กันในวันพุธนะครับผมวันที่10นะฮะช่วงซัมเมอร์เวลา 6:20 ถ้าคลิปผมมันต่อกันแล้วมันดูแปลกๆก็ไม่ต้องสงสัยอะไรนะฮะเพราะว่า part ที่6มันยังมีเศษคลิปเหลืออยู่นะครับผมเองก็เอามาเปิดเป็น part ที่7แล้วก็อัดคลิปช่วงซัมเมอร์นะครับไปต่อกับ part ที่7ให้มันยาวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปมันเหลือประมาณ7นาทีนะครับผมเองก็เลยเอาคลิปนี้ไปต่อมันจะได้ดูไม่สั้นเกินไปนั่นเองนะครับก็อ่ะมาเล่นกันต่อนะฮะกับเกม Stardew แล้วก็ตอนนี้ก็คือในบ้านเนี่ยแลดูจะ <laughs> สวยงามอลังการผิดปกตินะครับแลจะรกหรือไม่ก็สวยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือถังแยมอันนี้ก็จะเป็นเตาหลอมส่วนนี้ก็จะเป็นถังไวน์นะครับในการทำแยมกับการทำไวน์เนี่ยก็คือเอาผลไม้นะครับชนิดอะไรก็ได้นะครับมาใส่แยมเนี่ยจะได้เร็วกว่าไวน์นั่นเองนะครับไวน์นี่สักประมาณ 4-6 วันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับมันนานมากนะครับผมเองก็ไม่ได้จำนะครับโอเคปั๊บก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะก็จะเอาของไปให้สาวๆนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นวันเกิดของเพนนีนะครับวันนี้เป็นวันเกิดเพนนีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> นี่กูจะขอป้าแพมแต่งงานดีไหมเนี่ย หัวใจมันครบ10ไปแล้ว คุณลุงลีนัสก็จะครบแล้วนะครับผมส่วนเพนนียัง9อยู่เลยอ้าว ทำไมมันไม่ขึ้นซิงเกิลน่ะ หรือเพราะว่าเราให้ดอกไม้ไปมันก็เลยไม่ขึ้นว่าซิงเกิล ใช่ปะน่าจะใช่ไอ้ดอกไม้นี้ก็น่าจะบ่งบอกแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้กูจองแล้วนะ <laughs> อะไรเงี้ยคือแบบมึงอย่ามายุ่งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือผมจะไม่แต่งงานกับเพนนีนะครับหรือว่ามารุนะครับผมจะแต่งงานกับเอเลียสนะครับหรือเซบาสเตียนนะครับมี2คนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นคุณหมอก็ได้นะครับเพราะว่าลง mod มาใหม่นะฮะเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าเป็นยังไงนะก็แบบ น่ารักมากนะครับผมบ้องแบลกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะอุ้ยมีจดหมายด้วยอะไรอ่ะโอ้ โอเคแลดูมันจะไปไหนสักอย่างหนึ่งนะฮะก็ให้ของเรามาก็โอเคขอบคุณครับนะฮะให้มาเราก็ขายทิ้งไปต่อหน้าต่อตาเลยไหนมาดูหน่อยว่ามีเทศกาลอะไรไหม มีเทศกาลอยู่นะครับผมจัดที่ไหนเนี่ย โอเคเวลา9โมงนะครับจนถึง2โมงนั่นเองก็เดี๋ยวเก็บผักสักนิดนึงแล้วกันนะ ขอเก็บผักก่อนนะครับเพราะว่าปลูกผลไม้ไว้อยู่นะเก็บผักผลไม้พืชผลไปก็ช่วงซัมเมอร์นะครับหรือว่าช่วงไหนๆเนี่ยมันก็จะมีไอ้นี่การ craft นะครับการ craft เมล็ดพันธุ์แล้วก็การ craft เมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นการ craft ที่แบบโกงเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีการ craft เมล็ดพันธุ์อยู่เห็นไหมฮะคือเดี๋ยวผม craft ให้ดูแล้วกันนะว่ามันโกงยังไงนะครับมันไม่ได้โกงหรอกเพียงแค่ว่ามันดีกว่านั่นเองมันดีกว่าเอาเงินไปซื้อพืชผลมาปลูกเองเพราะว่าไอ้พืชผลพวกเนี้ยคือมันสามารถเก็บได้ฟรีนะครับเพียงแค่ว่าเราไปเดินรอบเมืองนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมันก็เจอนะฮะเราเจอมาแล้วก็เอามา craft เป็นเมล็ดนั่นเองนะครับเมื่อ craft ปุ๊บแล้วก็เอามาปลูก นะครับผมก็รอกันไปนะเพราะว่าการ craft เนี่ยคือ3ชิ้นเนี่ยเห็นไหมฮะ1 2 3มันจะ craft ได้10เมล็ด นะครับผมเพียงแค่ว่าใช้3ผลเองนะฮะได้10เมล็ดพอเอา10เมล็ดมาปลูกก็ได้10ผลนั่นเองผมมองว่าเนี่ยการ craft เมล็ดมาปลูกเนี่ยถือว่าดีนะครับถือว่าเป็นกำไรในส่วนหนึ่งเรียกง่ายๆว่าไม่ลงทุนจนเกินไปเดี๋ยวดูก่อนว่าผมซ่อมอะไรได้บ้างเนี่ยอันนี้ผลไม้ก็ต้องเป็นเมลอนดาวโอ้โหต้องไปซื้อเมลอนมาปลูกเยอะเลยเนี่ย <laughs> มันสุ่มเกิดนะไอ้พวกดาวๆนะครับผมส่วนอันนี้อ่ะครบแล้วอันนี้ก็ปลานะฮะยังไม่ครบเลยเดี๋ยวไว้ค่อยไปโตอีกทีนึงนะพยายามไล่เก็บอยู่นั่นเองก็เป็นภารกิจหลักนะฮะในเกมนี้นะฮะนั่นก็คือการซ่อมหอนาฬิกานั่นเอง นะครับผมก็โอเคมีตามนี้ปึ๊บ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 อีกอย่างหนึ่งนะครับเผื่อคนไม่รู้นะครับว่าอันนี้หาจากไหนนี่เดี๋ยวผมหาดูนี่อันนี้ เนี่ยฮะคือของอันเนี้ยมันสามารถหาเก็บได้ฟรีนะครับผมเพียงแค่ว่าคุณเข้าไปในป่าในเนี้ยเนี่ยป่าเนี้ยแต่คุณต้องอัปเกรดขวานก่อนนะอย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปนะครับไปตีไม้ปุ๊บแล้วก็เดินเข้าไปนะครับมันจะมีให้เก็บอยู่นั่นเองนะจ๊ะโอเคมาใหม่ <laughs> เมื่อกี้เกมมันเด้งหลุดเฉยเลยนะฮะอยู่ๆก็ error ใช่นะฮะยังงงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหเอา เดี๋ยวก่อนเอาทำไมให้ขนแกะแล้ววะเฮ้ย ตอนแรกมันให้เป็นปะการังนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดอันนี้มันให้เป็นขนแกะก็เฮ้ย ถือว่าโกงใช้ได้นะเนี่ยเพราะว่าผมขาดขนแกะอยู่ เอาไปซ่อมได้เลยเฮ้ยดีว่ะ ออกแล้วเข้าเกมใหม่แล้วแม่งได้ขนแกะเฉยเลยนะฮะถือว่าดีนะครับผมถือว่าดีมากๆนะก็เอามาเก็บผลไม้ใหม่ <laughs> อยู่ๆแม่งหลุดเฉยนะฮะเอาเก็บไปก่อนปุ๊บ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 อุกกาบาตอันนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยแล้วเวลาเรานอนเนี่ยมันจะมีเสียงอุกกาบาตตกลงมานะครับแล้วเราก็ลองมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอัปเกรด pickaxe นะครับเพื่อมาตีมันอีกทีหนึ่งนะไม่รู้ว่าของมันจะขายดีหรือเปล่านะตอนนี้คือรอเมลอนอย่างเดียวนะครับจะเอาไปให้เพนนีนั่นเองนะ ชึบแต่จริงๆก็เอา diamond ไปให้ก็ได้นะเพราะว่าโอ้โห diamond นี่คือแบบได้หัวใจเพนนีเต็มเปี่ยมแน่นอนนะฮะหวังว่าน่าจะเต็มนะครับผมเพราะว่าขาดอีกนิดเดียวเองนะขาดอีกดวงเดียวนะครับผมถึงเต็มก็ไม่ได้แต่งงานอยู่ดีนะ <laughs> ก็เล็งไปแต่งกับผู้ชายอยู่แล้วนะครับก็อ่ะโอเคนะตามนั้นปุ๊บขอค้ำมาเลยก่อนปั๊บโอเค1ชิ้นมา เฮ้ยชิบหายกดผิดไปเสือกแดกองุ่นโอ้โหแม่งติดดาวทองด้วยเมื่อกี้ ของแพงนั่นน่ะโอ้โห ไม่ใช่ถูกๆเลยปึ๊บเรียบร้อยนะฮะก็ครับ บับเขาให้20เมล็ดพันธุ์โอ้โหคุ้มนะฮะเสียแค่3ผลนะฮะแล้วก็ได้มา20เมล็ดพันธุ์นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเอาองุ่นมาใส่ปึ๊บปึ๊บทำไวน์นะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ลีนัทกับคุณแพมหมาเรานี้มันไม่มีการโตหรือไงเนี่ย <laughs> เห็นมันอยู่อย่างเงี้ยไม่เห็นไปไหนได้เลย ผมว่าวันนี้น่าจะขายของได้ราคาเยอะพอสมควรนะเนี่ยดูทรงแล้ว <laughs> นะน่าจะได้ราคาดีอยู่นะครับส่วนเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวค่อยปลูกเอ้ยหรือว่าปลูกเลยวะ มันมีเทศกาลอยู่อ่ะเอ้ยปลูกเลยก็ได้เนาะ1จึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ9อันปั๊บ9ปึ๊บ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 ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรดน้ำอยู่นะ <laughs> ยังไม่ได้ไปอัปเกรดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ากาจะรอฤดูหนาวแล้วค่อยไปอัปเกรดบัวรดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าการอัปเกรดเนี่ยคือมันต้องรอเวลาสักประมาณ 2-3 วันละมั้งกว่าจะอัปเกรดเสร็จนะครับแล้วถ้าเราปลูกผลไม้ไว้นะครับแล้วก็เอาบัวรดน้ำไปอัปเกรดนี่คือแบบพืชผลนี้เสียแน่นอนนะฮะน่าจะเน่าอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าไม่มีที่รดน้ำนั่นเองนะส่วนไอ้เสาแท่งๆนี้นะฮะถ้ารู้สึกแปลกใจก็คือมันจะเป็นสายล่อฟ้า นะครับผมถ้าในช่วงไหนวะช่วง summer นะครับมันจะมีฤดูฝนนะครับที่มีฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนั่นเองนะครับก็ควรนะครับควร craft แล้วก็เอามาปักไว้นั่นเองนะครับเพราะว่าการฟ้าผ่าเนี่ยคือมันจะมีโอกาสสุ่มนะครับที่จะผ่ามาฟาร์มเรานั่นเองคือถ้ามันผ่ามาปุ๊บเนี่ยคือพืชผลนี่หายแน่นอนนะครับหายเป็นวงกว้างเลยนะไม่ใช่หายเป็นหย่อมเล็กๆนะคือมันหายใหญ่เลยนะครับแบบ ดูเดือดแน่นอนนะฮะถ้ามันผ่าลงมาทีนี่ <laughs> ตัวสั่นกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ้านผึ้งนั่นเองนะครับก็รอมันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีการผลิตน้ำผึ้งออกมาให้เราได้รับชมกันนั่นเองแต่น้ำผึ้งเนี่ยเราเอามากินไม่ได้นะครับน่าจะเอาไปทำเป็นเมนูอาหารได้ นะครับแล้วก็เอาไปให้ของคนอื่นนั่นเองนะอุ้ยเอลเลียสไหนๆก็เจอเอลเลียสนะฮะก็ดู mod นะครับผมก็จะเป็น mod โลลินะครับก็จะมีเอลเลียสนะครับเพนนีแล้วก็ใครวะอาบิเกลเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าเนาะโอเคอุ้ยเอลเลียสแม่งหล่อมากนะฮะเอลเลียสมันเอาอะไรดีวะจำไม่ได้ว่ะเอลเลียสมันชอบอะไรวะเอาน้ำผึ้งให้ละกันอ่ะน้ำผึ้งก็ชอบโอเคถือว่ายังดูดีนะไหนเอลเลียสขึ้นมาบ้างไหมเนี่ยโอ้โหเอลเลียสยังสามใจอยู่เลยกะว่าเดี๋ยวรอทำไวน์เสร็จนะฮะจะเอามายัดให้มันทุกวันเลยนะครับ เอาพวกไวน์พวกเหล้าออกมาให้นั่นเองนะแล้วก็พวกปลานะครับเอเลียสน่าจะชอบพวกปลานะครับผมโอเคชาชิมิอะไรประมาณนั้นนะ เพนนีอยู่ไหนวะบ่ายโมงแล้ววะบ่ายโมงเพนนีอยู่แถวไหนเอ่ย ปึ๊บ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 จริงๆผมนั่งรถแร่มาก็ได้นะเนี่ย <laughs> เพราะว่าผมทำภารกิจเสร็จไปแล้วอันหนึ่งเป็นห้องเหมืองนะครับเป็นห้องเหมืองแร่นั่นเองนะครับที่ผมทำไปนะในหอนาฬิกา นะครับผมแต่จริงๆมันก็มีวิธีหรือเทคนิคอันนึงนะครับซึ่งผมก็ไปดูคลิปมานั่นแหละก็เป็นเทคนิคที่สร้างพวก greenhouse แบบง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ใช้ตังค์อย่างเดียวนะครับสร้าง greenhouse สร้าง ทางรถนะครับเป็นรถเหมืองแร่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาขึ้นมาให้ดู เนี่ยเป็นรถแล้วเนี่ยนะฮะสามารถสร้างได้เลยนะครับไม่ต้องทำภารกิจที่ผมบอกก็คือเนี่ยนะฮะนะครับผมเพียงแค่ใช้เงินอย่างเดียวนะแต่ถามว่าคุ้มไหมนะครับก็ไม่คุ้มนะถ้าเอาตามตรงก็จากที่ผมไปถามเพื่อนมานะครับว่าเฮ้ยเนี่ยทำกับไอ้เจ้าโจจาเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับเพื่อนบอกได้เลยว่ามันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าคนในเมืองเนี่ยมันเกลียดไอ้คนนี้ถ้าเราไปทำกับมันปุ๊บคนทั้งเมืองก็อาจจะเกลียดเราก็เป็นไปได้นะครับแล้วมันก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วมั้งนะแล้วส่วน quest มันก็จะไม่มีให้ทำนะฮะจะมีแต่ของไอ้คนเนี้ยคนเดียวนะครับแล้ว quest มันก็จะใช้แต่เงินนั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่คุ้มนะอย่าทำเลยนะครับก็ทำภารกิจดีกว่านะท้าทายดีนะฮะสนุกด้วยนะฮะมี cutscene ให้ดูนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็มาห้องสมุดแป๊บนึงนะครับเผื่อจะเจอเพนนีเอาไม่อยู่ว่าเจอแต่อาบิเกลอ่ะไหนๆก็เจออาบิเกลนะฮะก็ส่องให้ดูแล้วกันนะ mod นี่ อาบิเกลน่ารักมากนะฮะดูดิแก้มมันกลมๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นเด็กโลลิน่ารักนะครับผมตามภาษาเด็กนั่นเองส่วนการบริจาคเนี่ยผมเองก็มาบริจาคแล้วนะส่วนมากก็จะเป็นพวกวัตถุโบราณนะครับที่ผมเอามาบริจาคนั่นเองนะครับก็จะเป็นพวกของอันนี้แหละก็เปอร์เซ็นต์ในการ drop นี่ <laughs> ก็ยากพอสมควรนะประมาณ 3-4% นะครับบางอันก็1บางอันก็ 0.1 นั่นเองนะวิเพนนี่ออกมาก็เจอเลยสวัสดีเพนนี่ นี่เพนนี่น่ารักมากนะครับผมแบบแบ๊วๆใสๆกันเลยทีเดียวเชียว